สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่อง YouTube Komochi รถขุดเล็ก 1 ตันนะครับ วันนี้จะมานำเสนอรถรุ่นใหม่นะครับ ขนาด 1.4 ตัน รุ่น KC14 SPE นะครับ เป็นรุ่นปีเวอร์ชัน2023 เป็นเครื่องยนต์คูโบต้านะครับ 3 สูบ 16 แรงม้า เป็นระบบควบคุมแบบ Pilot Control นะครับ หรือระบบน้ำมันนะครับ ช่วงล่างนะครับ แท็กสามารถขยับเข้าแล้วก็ออกได้นะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ จะมีชุดควบคุมการเดินของรถนะครับ swing boom piping line นะครับ แล้วก็การขยับ track ด้านล่างนะครับ control แบบน้ำมันนะครับ หรือเป็น pilot นะครับ สวยงาม มิเตอร์ชั่วโมงการทำงาน อุณหภูมิเครื่องนะครับ การชาร์จของแบตเตอรี่ น้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับคันโยก Safety Control นะครับ ตัดการทำงานของรถนะครับ เมื่อเราไม่ใช้งาน มอเตอร์ตัวเดินสองข้างนะครับ มีการเก็บท่อไฮดรอลิกด้วยขดลวดสปริงนะครับ ป้องกันความเสียหายเมื่อเราไปทำงานนะครับ ด้านนี้เป็นสวิตช์กุญแจนะครับ คันเร่ง แล้วก็เปิดปิดไฟหน้านะครับ ช่องมองระดับน้ำมันดีเซลนะครับไฟหน้าเป็น LED มาพร้อมกับสวิงบูมนะครับ สามารถใช้งานในที่แคบนะครับ Line piping นะครับพร้อมวาล์วที่ปลายสายนะครับ สามารถที่จะนำไปต่อพ่วงอุปกรณ์พวกสว่านเจาะดินหรือ ตัวกระแทกปูนได้เลยนะครับ ตัวบุ้งกี standard ติดรถมามีขนาดความกว้าง 40 เซนนะครับ เรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับ เป็นเครื่องยนต์คูโบต้า 3 สูบนะครับ 16 แรงม้า ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ มีชุดระบายความร้อนน้ำมันไฮดรอลิกมาพร้อมนะครับ ติดตั้งได้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สวยงาม โอเค เรามาลองดูนะครับ มาลองใช้สวิงบูมดูนะครับ สวิงบูมที่คันโยกข้างหน้านะครับ เราลองขยับแท็กดูนะครับ บุกเข้านะครับ ขยายออกนะครับ ตัวนี้ขยายออกสุดได้ 95 เซนนะครับ จากซ้ายถึงขวา หากสนใจนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ KC 14-SPE นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 092 985 7744 นะครับ หรือ Line ID Komochi นะครับ สวัสดีครับ